สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Villa Walker นะคะ วันนี้ก็พาเข้าครัวค่ะ พอดีรอนเขาอยากทานลาซานญ่านะคะ เราด้วยความที่ไม่เคยทำอาหารฝรั่งเลยนะคะ ก็เลยไปหาข้อมูลใน YouTube นะคะว่าทำยังไง แล้วก็เมื่อวานก็พากันไปซื้ออุปกรณ์มาค่ะ ซื้อแบบว่า อ่า recipe เนาะว่ามันมีอะไรมั่งก็เนี่ยค่ะ นี่เริ่มทำแล้วนะคะ อันนี้รอนก็เราทำเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เอามาแบ่งใส่ใส่แบบว่าเอ่อเพื่อเตรียมอบอะค่ะ รอนเขาเพิ่งเสร็จจากงานเขาก็มาช่วยทำนะคะ ก็จะห่อฟอยล์เพื่อให้หน้าชีสมันสวยนะคะ ก็นะคะเขาก็สอนวิธีห่อด้วยนะคะว่าอะไรยังไง เพราะว่าด้วยความที่เราแบบ โตมาเราก็ไม่เคยมีเตาอบเนาะ <laughs> นี่ ก็จะเป็นการใช้เตาอบครั้งแรกของเราเลยนะคะ รอนเขาก็เลยมาช่วยเนี่ยเขาก็อธิบายเยอะแยะมากมายกว่าจะห่อกว่าจะอะไรดูได้นะคะ รอนเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ชอบชอบอธิบายชอบบอกวิธีว่าอะไรยังไงนี่เขาห่อได้อันหนึ่งแล้วนะคะ ก็เราก็ดำทำทำได้สอง สองสองถ้วยสองถาดนะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็เตรียมเอาเข้าเตาอบนะคะ ก็มาดูว่าหลังจากเราเอาเข้าเตาอบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สีสันสวยงามหรืออะไรยังไงก็มาดูกันค่ะ ก็ หัดทำค่ะ เพราะว่าคือก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนรอนเขาพูดมาเนาะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะเขาต้องมากินอาหารไทยทุกวันเหมือนเขากินแล้วแบบ เขารู้สึกเขาก็ยังอยากอาหารฝรั่งอยู่ เราก็เลยเหมือน หัดทำให้เขาเพื่อที่เขาจะได้แบบว่าไม่ไม่ไม่คิดถึงบ้านมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะมาทำให้เขานะคะ ก็ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ นี่เอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ เราเปิด อุณหภูมิที่สองร้อยนะคะ เราจะอบสี่สิบนาทีก่อนนะคะ เรามาดูว่าสี่สิบนาทีมันเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เอาเข้าเตาอบแล้ว ตั้งเวลาก็ไม่เป็นค่ะ สามีก็ไม่รู้ว่ายังไงต้องไปเรียนรู้จากแมนนวลอีกทีว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ หลังจากสี่สิบนาทีนะคะ เราก็เอามาเปิดดูเนาะ ก็คือมันชีสมันเริ่มได้ มันทุกอย่างมันโอเคแล้ว แต่ว่าคือเราอยากให้มันเกรียมมากกว่านี้ หน้าชีสอะค่ะ มันเกรียมมากกว่านี้ เราก็เลยเปิดเอาฟอยล์ออกนะคะ เพื่อที่จะไปอบให้ชีสมันเกรียมอะค่ะ อีกสิบนาทีนะคะ ก็ สิบนาทีแล้วมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากอบเรียบร้อยนี่ค่ะ ได้แบบว่าสวยงามมาก อุ้ย เฮ้อ ฉันภูมิใจนำเจ้าของ ก็นั่นแหละค่ะ ดูค่ะ สวยแบบว่าเหลืองอร่ามมาก แล้วก็เราลองให้รอนทานนะคะ ให้ชิมรอนบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็เหมือนเหมือนไม่ไม่คิดว่าจะเป็นการทำครั้งแรกของเธอนะคะ ก็สามีก็กินลาซานญ่านะคะ เราก็จะลวกผักกินกับส้มตำนะคะ เออ ร่างกายขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะทุกคน